ครับ Tung Kula Thailand ครับผม ครับมื้อนี้มาหาเอียนเนาะมาหาปลาขอนนำครับ ครับคาดว่าอยู่แก่พุ่นล่ะครับเห็นอยู่พุ่นเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ สิได้เอียนได้ปลาขอนบ่มาลุ้นกันครับ นี่ครับลมก็แห้งครับ นี่ ก็เป็นตาเสียดายครับตายก็หลาย นี่ครับเบิ่งแห้งเอาแห้งดื้อๆนี่ครับ บ่ทันตายเลยครับนี่ อยู่ในหูปลาคอง แม่นใส่อยู่ในหูปู
ตายแล้วครับแม่
นี่ครับ บ่ทันตาย นี่ก็บ่ทันตายครับ
มีแค่นี้ครับ
เอ๊ะนี่อีกเลย นี่ครับโอ้อยู่นี่ เจาะแจะๆครับ
ดูว่า
นี่ครับ ปลาขอนครับ หูปู แต่เสียดายเนาะ ตายก็ไปหลายครับห้อยเพิ่นจับไปนำก็มี น่าสิแม่นอยู่ ปลาหยัง ปลากระเดิดตัว ครับหมวกบวกนี่มีบ่ มีแต่ปลากระเดิดน้อยครับ ปลากระเดิดน้อยปลาคอมีบ่ มีปลากระเดิดน้อยครับนี่ เดี๋ยวไปหาเอียนต่อครับสิได้บ่ ครับมากลเอียนเบิ่งครับนี่ ลมก็แห้งครับ เขาหน้าเพิ่นก็แล้วกันเบิดแล้วครับ นี่ครับเบิ่งเอาครับพี่ แห้งตาย แต่เสียดายเนาะ ครับมาหาเบิ่งแถวนี้ครับ มันมีซุปีครับแถวนี้ เบิ่งดีๆ หึ โอ้ ปลากระเดิดน้อยตัวนี้ เอาใส่น้ำก่อนครับ หามันขึ้น อันนี้คือคือหูเอียนอยู่ครับแต่สิอยู่บ่ หาไปเรื่อยๆครับ อันนี้ครับนาซิแมนอยู่ครับนี่ ครับ ขาวนวลๆนี่ครับ นี่ แม่นนะครับเลยครับนี่ ต้มเละๆ แม่นบ่ พี่ พี่ครับ โอ้พี่ครับ อืม มันเทคอนกรีตนะครับเอาครับลุ้นกันครับได้บ่ ครับโกยมาแล้วครับ เอาตั้งกล้องดีๆกันครับ น่าจะไปจดกันครับ นี่ครับหูมัน นี่ ครับ แมนครับ หูนี่มาทาง ตอนนี้ไปพี่ครับ
มันก็มี ครับ ได้ครับ แค่นี้ครับ
บ่ดอก
ใจเลย
นี่ดิ นี่นี่งูมา นี่ให้มัน
เดี๋ยวคือพูดเลย
ปูดขึ้นแล้วครับ ไป นี่ครับ คนละตัวครับ ถึกแล้ว ถึกแล้วครับโอ้อยู่เลิกเลย ครับถึกแล้วอยู่เลิก กดลงไปเบิ้งครับ กดเลย จกเปิดก่อนก็ได้
โอเค เปิด
ลมจากแห้งนะครับ เอียนเก่าครับเอียนปีที่แล้วครับ เอียนหน่อยครับ ไป
ได้บ่
อาจจะได้ครับกำลังหมุนออกครับเอียนหน่อยครับ
โอ้เข้าไปแล้วครับ
นั่นนะครับถอยหลังออกถอยหางมาแล้ว
โอ้ถอยหลังไปแล้ว
หางมาพี่
แล้วครับ
หัวไปทางพุ่นแล้วหางมาทางพี่ หันไป เอาไปปล่อยซาครับเอียนหน่อย นี่ครับ มาแล้วครับเอียนหน่อย ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างครับ อ่ะลุ้นกันต่อครับ ตัวบักใหญ่เลยครับมันมันใหญ่ ใหญ่อยู่ครับแต่ว่าเลิกแห้ง ครับเกือบเพียงเอวพุ่นละ เปลี่ยนแผนครับเปิดปากไหมครับ โอ้ยครับสมซื้อเอียนเก่าอยู่ดีครับ โตมันยาวไปนี่นะครับ แต่ว่า เลิกแห้ง ครับ เลิกแห้ง เปิดกว้างครับมันกลมลงไปเอาครับ คุณครับเห็นบ่ครับคุณ ครับ เห็นหางแล้วครับ ตัวใหญ่อยู่ครับเนี่ย แต่ว่าเลิกแห้งเดี๋ยวหาหัวก่อนครับ ออกแล้วครับออกแล้ว ครับคุณครับ เอาจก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  กำแน่นๆครับ แน่นบ่เอา นี่ครับโอ้ยยกไปยกไป นี่ครับเอ้ย ครับพี่ เอ้ย อืมครับ เย็นเถาครับ นี่ พี่ครับ เอ้ยครับ ธรรมดาเลยครับพี่มึง เย็นไง ฮะ หามันลงเดินจากบาทตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเบิ่งงามๆเนี่ยบนใดมัน แข็ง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  นี่ครับ น่าจะมีสองตัวครับเดี๋ยวต้องเบิ่งอีก นี่ครับ ไงเลย ครับพี่ครับ เอ้ยครับ พี่ ไงเลย เอาใส่ถุงครับ ตัวเดียวนี่ต้มครับพ่อเลย ครับมาเบิ่งตัวนี้ครับมีหูบ่อยู่บ่ มีหูเอียนนะครับลุ้นกันสักก่อน เอียนหรือกระปู ว้ายว่าแม่นกระปูบ่ครับนี่ โอ้ยส่งนี่เพราะว่ากระปูแล้วครับนี่ เอาจกเบิ่งกันนะ กระปูก็คักแล้วครับนี่ กระปูคักๆครับ
เสียงดังบวกบวกเลยครับ
เอียนที่กับปูครับเอารุ่นกัน อย่างนี้ครับ แท่งมึงบ่ครับ
ครับ
เอียนบ่ครับเอียนบ่ ออกมาเร็วออกมาเร็ว
เย็นครับ
เอียนกับปูครับเอียนปูครับโอ้ยครับ แล้วมีตัวเดียวครับ มีตัวเดียว เดี๋ยวไปหามึงอีกก่อนครับเดินหามึงแถวๆนี้มึง หามีอีกครับ ครับผม เอามานี่ครับ พอท่านเห็นขวยครับน้ำยังหลายอยู่ครับ เนาะ อันนี้แกนี่มีเอียนครับ สุปีเลย ว่าท่านเห็นปันใด ครับมีหลุมปลาพอ ครับก็มีปลานะครับ ครับโซนนี้แหละครับมีเอียน เนี่ยสีงามมือจังหน่อยครับ แต่บ่ได้ก็จังว่ากันครับ มีบ่ นี่ครับตอนนี้ก็มีคือกันครับ แต่ว่าแห้งแล้ว บ่เห็นเลย ครับเอา เสียไว้ซ้ำอีกสักก่อนครับหาเอียนก็ได้ ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจครับ Tung Kula Thailand ครับน่าจะบ่มีครับ มีจะบ่เห็นครับนี่ ปกติอยู่นี่นะครับ ต้องหาดีๆครับ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับ ครับนี่ตัวเดียวครับครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจติดตามเสมอมาครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ